อากาศมันร้อนครับ หลาย ๆ สถานที่ไม่สามารถจะใช้แอร์ได้ เช่น โรงอาหาร ศูนย์อาหาร จุดพื้นที่ที่คนทำงาน ไม่ว่าจะเป็นโกดังเก็บสินค้า มีวัตถุดิบอยู่ หรือจุดที่เป็นสายการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม แม้จะมีพัดลมระบายอากาศอยู่แล้วครับ แต่อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวมากเลย เราจึงจำเป็นต้องใช้พัดลมไอเย็น EVAP ตัวนี้ ใหญ่ยักษ์เป่าลมเย็นนะฮะ อันนี้ที่เห็นเป่าเนี่ยฮะ 10 เมตรเลยฮะ เป่าถึงหลังห้องเลยนะครับ พัดลมไอเย็นตามท้องตลาดทั่วไปตัวมันจะเล็กครับ ตัวใหญ่ๆก็มีแต่ว่ามันจะเป่าได้ในพื้นที่สั้นๆแคบๆต้องเอามาเป่าจ่อ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อเป่าไล่ลมร้อนเลย ลมร้อนมีอยู่ในอาคารตัวนี้ก็จะเป่าผ่านไปด้วย ลมร้อนที่อยู่ในพื้นที่ทำงานก็จะถูกแทนที่ด้วยอากาศเย็นจากตัวพัดลมไอเย็นตัวนี้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารร้านอาหาร อยากได้รายละเอียดไปที่โปรไฟล์มีเบอร์โทรอยู่นะครับ โทรหาเลยครับ เอกไอน้ำ